ช่วงนี้เราติดตามกันต่อนะเจ้า รู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่าเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ช่วง
ครับ
รู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่าในวันนี้จะมีแหมหนึ่งพื้นที่
ครับ
หนึ่งชุมชนตั๋วอย่าง เป๋นพื้นที่ของชุมชนท่าศาลา เปิ้นบอกว่าเปิ้นหันความสำคัญกะในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ในเรื่องของอะหยังตี้มันแล้งๆ
ครับ
เปิ้นอยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียว
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจ้วยกั๋นเรื่องของหมอกควันไฟป่า
แม่น หมอกควันไฟป่าในเรื่องของฝุ่น ในเรื่องของการกรองสารพิษอะหยังต่างๆ เปิ้นเลยบอกว่าเปิ้นร่วมไม้ร่วมมือกั๋นเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน จะเยียะอะหยังจะใดกั๋นพ่อง ติดตามได้เลยเจ้า
ตอนนี้หลายๆ ชุมชนเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนค่ะ เพื่อช่วยดักฝุ่นควันทำให้อากาศบริสุทธิ์ วันนี้มีหนึ่งตัวอย่างของชุมชนที่ให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียว อย่างชุมชนตำบลท่าศาลา จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้ร่วมกับเขียวสู้ฝุ่น สภาลมหายใจเชียงใหม่ จัดกิจกรรมปลูกต้นมะพร้าวจำนวน 100 ต้นที่วัดดอนจันทน์ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนค่ะ
อ๋อ เฮาจะมาสร้างพื้นที่สีเขียวหื้อกับไอ้ชุมชน หื้อกับหมู่บ้าน ในการจะสร้างพื้นที่สีเขียวนั้น สิ่งที่เฮาต้องการจะทำที่สุดคือ เฮาฮู้ว่าช่วงนี้สภาพอากาศอะของประเทศเฮา ของบ้านเฮาอะ มีก้าฮ้อนแล้วก็มีก้าฝุ่นควันเนาะ สีเขียวถูกทำลายไปเยอะเลย ดังนั้นเฮาก็เลยต้องการที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวหื้อ แล้วเป้าประสงค์ที่เฮาปลูกต้นบะพร้าว ก็เพราะว่าต้นบะพร้าวนั้นมันมีความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ประโยชน์ของมันก็เยอะแยะได้ทั้งหมดเลย และแหมอย่างนึ่ง บะพร้าวมันคือความมั่นคง ความสามัคคี ถ้ารวมกันเยอะๆ ต้นมันจะแข็งแรง แล้วก็การหยั่งรากลึกของมันก็จะดีกว่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยป้องกันเรื่องลมฝนอะหยังตี้จะทำร้ายต้นตวยค่ะ แข็งแรงอดทนเนี่ยค่ะ อย่างน้อยๆ เฮาก็เป๋นหยิบนึ่ง ส่วนนึ่งตี้จะมาเสริมสร้างเติมเต็มหื้อเกิดสีเขียว อย่างน้อยๆ อนาคตเฮา ลูกๆ ของเฮา ในรุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังจะมีสีเขียวได้ดู ก็ยังจะมีสีเขียวได้อยู่นะคะ บ่ใจ้ว่ามีก้าตึกรามบ้านช่องตลอดเวลานะคะ
หลังเสร็จกิจกรรมแล้ว สภาลมหายใจยังได้แจกกล้าผักสวนครัวอีกจำนวนหนึ่งให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ เห็นแบบนี้แล้วชุมชนอื่นๆ ก็สามารถทำกิจกรรมในลักษณะเดียวกันนี้ได้ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชุมชนค่ะ
เจ้า ก็ถือว่าจัดดีจัดเหมาะเลยสำหรับชุมชนท่าศาลา ก็ถือว่าเป๋นแหมนึ่งตั๋วอย่างได้เนาะ ใผตี้มีพื้นที่ในชุมชน
ครับ
เนาะ เฮาก็สามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้เจ้า